แล้วกด record แล้วเหรอ
แค่กดอย่างนี้
อันนี้มันคือมัน record เลยใช่ปะ
มันเป็นตัวเซนเซอร์เห็นนะ
ใช่ ใกล้ๆหน่อยสิ
ฮะ
ไม่หมายถึงเธอยื่นไปไกลๆได้เราค่อยอัด
แล้วมันก็มันวิ่งแล้วเวลามันวิ่งแล้ว
เออก็อัดสิเลยจะอยู่ไหน
ไอ้วันนี้ไม่ใช่วันนี้ว่ะตอนนี้ก็มาที่คุ้งกระเบนแล้วนะ เราก็จะไปร้านครัวป้าสาว สาวจริงหรือเปล่าจะไปดูใครก็ไม่รู้ปกมืออยู่ข้างหลังเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนแอดมินก่อนแอดมินคนนี้เหนื่อยค่ะ
ผู้ติดตาม เออ
อ่ะครับ ดูเมนูวะ
ผักกูด
ผักกูดผัดน้ำมันหอยยำผักกูดว่างั้น
ยำผักกูด
แนะนำอาหารหน่อยเร็ว
อันนี้คือ ทะเลผัดชา มันก็จะมีพริกไทยนะพริกไทยจันทบุรีนี่จะใช้พริกไทยสดด้วย
ไปดูพริกไทยจันทบุรีนะครับ
อ่านี่นะพริกไทยจันทบุรี
พริกไทยจันทบุรีแตกต่างจากที่อื่นยังไง
มันต้องอร่อยกว่าอยู่แล้ว
อร่อยกว่านะเอออ่ะมันหอมนะ
ถูกมันหอม อ่ะนี่
อ่ะต่อมาจานที่สอง
มันได้รับการดูแลจากเกษตรกรอย่างดีส่วนอันนี้มันก็จะเป็นปลาพล่า
เออ
นะ
ปลาอะไรก่อน
ปลาอะไรคะ ปลาน้ำหนองไม้ปลาบอกปลาน้ำหนองไม้
ปลาน้ำดอก ปลาน้ำดอกไม้
อ่า มันก็จะมีน้ำจิ้มถั่วนะหวานหวานเปรี้ยวๆเค็มๆอร่อยรสเด็ดส่วนนี้ก็ได้น้ำพริกปูไข่ปูใจ
น้ำจิ้มถั่วโอเคอ่ะ
ของจันทบุรี
ปูไข่ปูใจนะจ๊ะ
ปูอะไรคะ ปูม้า
อ่ะน้ำพริกปูม้ากินกับผักลวก
อ่า ผักลวกผักกูด
อ่าโอเค
ผักกูดไหมผักกูด
อ่าไปกินกัน
ไปกินกันจ้า
อืม โอเค